จุดเปลี่ยน ไฟน้ำค้าง ทำน้ำตาท่วมจอ มุกดา ชวนแฟนๆรอชม พลับพลา นิวเวอร์ชั่น น้ำตาท่วมจอเลยทีเดียว สำหรับละครโรแมนติกดราม่าเรื่อง ไฟน้ำค้าง ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ผลงานจากค่ายมีเดียสตูดิโอ นำแสดงโดยยูโรยศวรรษและมุกดานรินทร์รักที่ อี พี ล่าสุดการสูญเสียคุณย่าของพลับพลา รับบทโดยมุกดานรินทร์รักนำพาให้ความสัมพันธ์ระหว่างเธอและพีม รับบทโดยยูโรยศวรรษแตกหักรอยร้าวนั้นส่งผลให้ความรักกลายเป็นแรงแค้น ที่มุกดาแอบสปอยว่าพลับพลาเวอร์ชั่นใหม่อยากให้แฟนละครรอชมขอย้ำว่าห้ามพลาดสำหรับมุกพลับพลาคือผู้หญิงที่สู้ชีวิตมากๆค่ะเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวดูแลทุกคนมาตลอดในมุมของมุก พลับพลาเป็นผู้หญิงที่เรามองเขาแล้ว เรารู้สึกว่าเราอยากให้กำลังใจเขา เพราะเขาต้องผ่านเรื่องราวหนักๆมารวมถึงตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว เพื่อคุณย่า ปนัดดาโกมารทัศน์และน้องณัฐพัฒน์จิรภาวสุด ไม่ว่าเขาจะเจอปัญหาอะไรเขาจะแก้ไข และผ่านมาได้ด้วยตัวเองพลับพลาจะเป็นคนที่คิดถึงคนอื่นก่อนตัวเองเสมอ บทพลับพลาถือว่าเป็นบทบาทใหม่สำหรับมุกที่ค่อนข้างหนัก เพราะในเรื่องจะเห็นว่ามีซีนอารมณ์เยอะมากๆ ตอนทำงานมุกทำการบ้านพอสมควรเลย เพราะเราต้องใช้สมาธิเยอะมากค่ะ ตอนที่ถ่ายทำส่วนความสัมพันธ์ระหว่างพลับพลาและ พีมก่อนหน้านี้เหมือนทุกอย่างจะเป็นไปในทางที่ดี แต่การสูญเสียคุณย่าในวันนี้แน่นอนว่ามันเปลี่ยนความรู้สึกทั้งหมดที่พลับพลามีให้กับพีมไปเลย คือเขาทั้งเสียใจเจ็บใจแค้นใจในสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งการที่มุกได้ร่วมงานกับยูโร ต้องบอกว่ามีส่วนที่ดีตรงที่เรารู้จักกันมานาน ดังนั้นในเรื่องการทำงานร่วมกันเลยไม่ค่อยกังวลตรงนี้ เพราะเราสามารถแชร์ความคิดและการทำงานด้วยกันได้และยูโรเองก็ตั้งใจทำงานมากๆ หลังจากนี้ไปอยากให้ทุกคนรอชมนะคะ เพราะพลับพลาจะเป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งที่ต่างไปจากที่ทุกคนคิด ความเสียใจจะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปขนาดไหนมุกอยากให้ทุกคนรอติดตามชม และเป็นกำลังใจให้พลับพลาด้วยนะคะ ติดตามความสนุกของละคร ไฟน้ำค้าง ปักหมุดรับชมสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ทุกวันจันทร์อังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที และรับชมย้อนหลังเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีบนแอป iQIYI ไอ ที อี และเว็บ ไอ คิว ดอท คอม ที่เดียวเท่านั้น รับข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆได้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ดูทีวีกด สามสิบห้า สดออนไลน์ บักอาบู ดอท ทีวี และช่องทางออนไลน์ ซี เอช เจ็ด เอช ดี Facebook ไอ จี TikTok X YouTube และ ซี เอช เจ็ด เอช ดี Drama Society Facebook ไอ จี TikTok และเว็บไซต์ ไฟน้ำค้าง เป็นเรื่องราวของพีมไฮโซหนุ่มผู้ไม่เคยเชื่อในรักแท้ เพราะผู้หญิงที่เข้าหาพ่อต่างเป็นคนเห็นแก่เงินที่เข้ามาทำให้ครอบครัวของเขาพังทลาย แต่เขากลับโดนท้าทายจากพลับพลาสาวสวยผู้ทำทุกอย่างเพื่อเจือจุนครอบครัว แม้พลับพลาจะโดนพีมเหยียบย่ำศักดิ์ศรีแค่ไหน แต่เธอไม่ย่อท้อ กลับลุกขึ้นสู้นั่นยิ่งทำให้พีมอยากพิสูจน์ว่าแท้จริงแล้วเธอเองก็ไม่ได้ต่างจากผู้หญิงหน้าเงินทั่วไป และเมื่อเกมรักเริ่มต้นพวกเขาจึงต้องวางหัวใจเป็นเดิมพัน